สวัสดีครับ ขอมาเราจัดให้นะครับ นี่ตอกเนื้อครับที่ต้องส่งครับ มีตอกเนื้อหนึ่งคู่ แล้วก็ไต้ติว เงาเลยครับ ไต้ติวครับ หนึ่งคู่ และนี่อีกไต้ติวอีกหนึ่งคู่ อันนี้เป็นไต้ติวใบใหญ่ปลายกระแทกนะครับ นี่ครับ เสียงก็จะแก่นๆหน่อยนะครับ ตัวใบกระแทกครับ อันนี้ตามสั่งเลยครับ คู่นี้ แต่อันนี้เป็นติวไต้ติวธรรมดานะครับ ใบธรรมดาครับ เสียงก็จะเบากว่าอีก ตัวนี้เป็น ตอกติว ตอกติวตัวสั้นครับ38เซนครับตามสั่งครับ ตัวนี้เป็น41เซนตอกติวตัวยาว นะครับตามสั่งเลยครับ งาน handmade นะครับทำมือครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับ คอมเมนต์มาเลยครับ นี่ครับ แล้วฝากติดตามช่องด้วยครับแม็กคนชอบทำครับ ตอกสั่นหนูตะพึดตะพือครับ ขอบคุณครับ